อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้กับช่องพิชัยรีวิว Channel ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าช่องนี้เขารีวิวอะไรกันนั้น เชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มาทำ EP 2 นะครับ Sound Forge การสอนก็
Desktop
ผมก็จะสอนเรื่อยๆในเท่าที่ผมรู้นะครับ ก็จะไม่มีตายตัวว่าจะสอนตรงนี้ก่อน ก็จะสอนเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมรู้ก็แล้วกันนะครับ
Sound Forge Pro 4.04
โอเค ครั้งที่แล้วก็เป็นการตัดนะครับ ครั้งนี้ก็ จะมาสอนการต่อ จะมาสอนการ mix วันนี้นะครับ Enter เข้าที่ Sound Forge เลยครับ
Sound Forge Pro Sound Forge Pro 4.0 Walk Space
ผมขออนุญาตใช้เพลงเดิมนะครับ ก็ เพลงของเมจิบัณฑิตาเรคคอร์ดนะครับ ก็ อย่าลืมไปติดตามช่องด้วยนะครับ โอเค
Sound Forge Pro 4.0 Walk Space
โอเค เข้ามาที่ Sound Forge เรียบร้อยแล้วนะครับ กด Ctrl O เหมือนเดิมครับ Ctrl O นะครับ
Open dialog file name colon file type
โอเค Shift Tab ไป2ครั้งนะครับ
Folder view S dash for วง
โอเค
Today S dash yesterday แมนนามอนโร last week วงจะรักเธอคนเดียว backing track master mp3 semicolon
โอเค เพลงนี้นะครับ
Sound Forge Pro 4
ต้องขออนุญาตเจ้าของช่องออกมาทำสื่อด้วยนะครับ
Off Sound
โอเค เวลาเรา เลือกไฟล์เพลงจำไว้นะครับว่า ต้อง Alternate Tab อีกหนึ่งครั้ง
Sound Forge
ให้มาโฟกัสที่ Sound Forge นะครับ เวลา Control Home ปุ๊บ
1
เขาจะได้พูดนะครับว่า1ลอง Space Bar ฟังดูนะครับ
Speak
โอเค ก็อย่างที่เคยทำนะครับ แต่ผมจะตัดที่มัน
1 1
โอเค วิธีการตัดก็ Control Shift Home นะครับ
ไลฟ์1
โอเค โอเค ทีนี้นะครับ ผมจะสอนการ mix ก่อนนะครับ การ mix ก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอัดเสียงก่อนนะครับ การอัดเสียงก็เราต้องสร้าง track ก่อนนะครับ สร้าง track ก็ Ctrl Shift N November นะครับ
Sound 1 1 in จุด2 in จุด red colon
โอเค ตอนนี้เราก็ สร้าง track มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วิธีการอัดก็ Ctrl R
Record sound 1
นะครับ ถ้าเราต้องการเริ่มบันทึกก็กด R หนึ่งครั้งนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ กด R หนึ่งครั้งเพื่อหยุดแล้วก็กด Escape นะครับ
Sound Forge Pro 4จุด
หรือจะกด Escape สองครั้งก็ได้ครับ ไม่ตายตัวครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด เดี๋ยวมันจะตัดหัวทิ้งนะครับ
1 1 Blank
สวัสดี
Line 1
สวัสดีครับ โอเค ตัดหัวทิ้งแล้วนะครับ ก็ฟังท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ
1
โอเค เดี๋ยวผมจะตัดอันนี้ทิ้งด้วยนะครับ ต้องมีเสียงข้างนอกบ้านเข้ามาด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ
Line 1
โอเค ลองฟังดูนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม โอเค เราต้องการเอาเสียงเรามาใส่เพลงนะครับ ต้องการเอาเสียงเรามาใส่เพลง กด select all Ctrl A นะครับ แล้วก็กด Ctrl C copy
Copy colon
โอเค แล้วก็เปลี่ยน track นะครับ วิธีการเปลี่ยน track ก็ Ctrl Tab นะครับ
จะรักเธอคนเดียว Back
โอเค เราก็จะมา track ที่เราเพลงไฟล์เพลงมานะครับ โอเค สมมติว่าเราจะทำ spot หรือ title รายการอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ผมจะให้เพลงมาเล่นสักนิดนึง แล้วก็ค่อยมาใส่เสียงก็แล้วกันนะครับ
1
โอเค Enter พอหยุดนะครับ วิธีการ mix ก็ Ctrl M นะครับ Ctrl M
Mix slash replace
โอเค พอกด Ctrl M เข้ามาแล้วครับมันจะมีหลายอย่างให้เราเลือกเลย
วงเล็บเปิด ซีฟาสดักวงเล็บเปิด
Cease Fast Duck อันนี้เวลาเราเลือกเนี่ย เวลาเราพูดเสียงเพลงมันก็จะ drop ลงมานะครับ อ่ะ Enter เลย
Sound Forge Pro 4จุด
Ctrl Home นะครับ อย่าลืมนะครับ
ออก Sound Forge
Alt Tab แล้วก็ Ctrl Home
1
โอเค Space Bar ฟังครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงของเรา ก็ถือว่าโอเคนะครับเอาไปทำคลิปได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ สมมติว่าเราต้องการเอาเสียงแบบเสียงอื่นมาใส่เราจะ Open File ขึ้นมาสักไฟล์หนึ่งนะครับสักครู่นะครับ
1
Open File ก็เหมือนเดิมนะ Ctrl O เหมือนเดิมครับ
Folder S dash false folder release download 4เลอวง folder มี folder อีเพดัง folder อีเพดัง folder release เยถูก dot Sound Forge Pro 4.
ผมจะเสียงนี้ไม่ใส่นะครับ ลองฟังดูครับ
1
Ctrl A Copy
Copy colon
แล้วก็กด Ctrl Tab มาที่แท็กเพลงนะครับ
จะรักเธอคนเดียว backing
สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม
1
เอาใหม่นะครับเลย
ลายฟรี
สวัสดีครับ ขออภัยนะครับสักครู่นะครับ
1 1
สวัสดีครับอย่าลืมกด
1
ติดตามโอเค ผมจะให้คำว่าติดตามแล้วมีเสียง ซาวเสียงกระดิ่งด้วยนะครับโอเค แล้วก็กด mix เลยนะครับCtrl M
Mix Slash Replace จะรัก
โอเคพอเราเอาเสียงซาวมาใส่เนี่ยเราจะไม่เลือกเป็น
ซีฟาสดัก
Seed Product นะถ้าเราเลือกเป็น Seed Product เนี่ยเสียงเราก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เลือกเป็น
ซีนอร์มอลมิก
Seed Normal Mix นะครับ Enter ไปเลย
Sound Forge Pro 4.0 จะรัก
ลองฟังดูครับเสียงซาวแล้วก็เสียงเราก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเพิ่มนะ
Sound Forge Pro 4.0 จะรัก 1
โอเค ฟังนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมาขึ้นนะครับ ทีนี้เรา mix แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลบแท็ก
Sound 1
สวัสดี ลบแท็กเสียงอัด
Sound Forge Pro No but Sound Forge Pro
ทิ้งกันนะครับ นี่ผมก็ Ctrl W นะครับปิด
จะรักเธอ
การ tap นะครับส่วนเรา tap ลองฟังนะถ้าผม tap ปุ๊บ เสียงเพลงก็จะอยู่ด้านซ้าย tap อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับอย่าลืมกดเสียงเพลงก็จะอยู่ด้านขวา
ตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วย
tap อีกครั้งหนึ่ง ก็อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าทุกคนเผลอไปกด tap แล้วเสียงมันแบบอยู่ข้างไหนข้างนึงก็ลอง tap ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำคลิปหนึ่งสักคลิป กด Ctrl Shift N สร้างแท็กใหม่นะครับ
Sound 2 1 อินจุด
โอเค เดี๋ยวผมจะอัดนะครับ วิธีอัดก็เหมือนเดิมครับ Ctrl R
Record
ถ้าพร้อมก็กด R เพื่ออัดนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
Sound Forge Pro
Escape สองครั้งก็ได้ครับหรือจะกด R แล้ว Escape ก็ได้ มันได้ทั้งหมดนะครับ
1
หรือกด Space แล้วก็ Escape ก็ได้ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมันไม่มีตายตัวนะครับ โอเค เราก็จะตัดหัวตัดท้ายออกเหมือนเดิมครับ ก็เห็นไหมครับ
1
ผมจะเอาคำว่าก็ออกด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ ก็
1
สวัสดี
1
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไลน์ฟรี1
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
1ไลน์1
ทุกคนสังเกตนะครับ ผมจะมีคำว่าก็ตอนกลางๆด้วย เนี่ย สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ ก็เห็นไหมครับ มีคำว่าก็ แล้วมันอยู่ตรงกลางเราจะเอาออกได้ไงนะครับ ตรงคำว่าก็เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเอาออกนะครับ กด Space Bar เพื่อเล่น สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ ก็
ไลน์ไลน์ฟรีไลน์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 
ที่มันดังลายฟรีนะครับ ก็คือผมกดลูกศรซ้ายนะครับ เพื่อกลับมาถอยหลังมาครั้งละ1วินะครับ
ไลน์ไลน์ไลน์ฟรี
ก็อ่ะพอได้ครับก็เสร็จแล้วกด I นะครับ กด I กด I หนึ่งครั้ง โอเค พอกด I เสร็จแล้วนะครับ ให้กด page up page down หนึ่งครั้ง page up แล้วก็
1
page down ฟังดูครับก็อ่ะทีนี้เราก็จะเมื่อกี้ได้หัวแล้วใช่ไหมไปตัดท้ายทิ้งก็
1 1
อ่ะพอ enter ตรงท้ายแล้วก็กด O นะครับเราฟังดูก็มันจะได้แค่คำว่าก็มา แล้วก็กด delete ครับ
ไลน์ฟรี
อ่ะลองฟังดูครับ
Sound Forge Pro 4.1
ฟังดูนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ จะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ มันจะเนียนนะครับ มันจะเนียน ก็ ลองทำดูนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับ ก็ค่อยๆก็ฟังนะครับ โอเค แล้วฟังอีกจะมีคำว่าก็อีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ไปรับมีครับ เอาออกอีกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ จะเป็นอย่างไร
1
ก็ไปรับ
ลายฟรี
ก็
ลายลายลาย 1 1
พอได้แล้วกด I แล้วก็กด page up แล้วก็ page down นะครับ เพื่อข้อความมันจะได้ไม่ตัดก็ไปรับชม ก็ ผมจะเอาคำว่าก็ออกนะครับ ก็
1
ไปรับ
ลายฟรี
ไปรับ
ลาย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 
ไปรับไปรับ
ลาย
ไปรับ
ลาย
ไปรับชม จะเป็นอย่างไรก็บางทีนะครับ เรากด O แล้วมันเป็นเงี้ยมันกลับมาเข้าความเดิมก็คือ เอาใหม่ทำใหม่เลยนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การพยายาม Enter ไว้นะครับ Enter แล้วก็ Space Bar ฟังใหม่การต่อนะครับ
mix การตัด
จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมจะเป็นอย่างไร
1
ก็ไปรับ โอเค กด I ครับ กด page up page down ครับ
1 1
ก็ไป ก็ไปรับไปรับไปรับ
ลาย
ไปรับไปรับ ก็ แล้วก็กด O นะครับ แล้วก็ฟังดูก็ จะได้ครับว่าก็ แล้วก็กด delete ครับ
ลายฟรี
โอเค ฟังดูครับ
1
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมและฟังได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเนียนกริบเลยนะครับ สวัสดีครับ ทีนี้เราจะเอาไปใส่เพลงอีกเช่นเคยนะครับ Ctrl A Ctrl C
Copy colon
เปลี่ยนแท็ก Ctrl Tab
จะรักเธอคนเดียว
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ
1
โอเค
1
แล้วก็เอาเสียงเราวางเลยนะครับ วิธีการวางก็กด Ctrl M นะครับ
มิฟแซ
ถ้าเป็นแบบว่ามีเสียงเพลงอย่างเดียวนะครับ เราต้องเลื่อนเป็น
ซีฟาสดักวงเล็บ
Cease Fast Duck นะครับ Enter เลยครับ
Sound Forge Pro 4.0 จะรัก
โอเค ลองฟังดูครับ
Sound Forge Pro 4.1
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัดการต่อนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมและฟังได้เลยนะครับ
1
เห็นไหมครับ เวลาเราหยุดพูดปุ๊บเนี่ย เสียงเพลงก็จะขึ้นมา โอเค ผมจะตัดส่วนท้ายออกนะครับ
ลายฟิ1 1 1
ทีนี้เราก็จะมาทำเฟดนะครับ ให้ฟังแล้วก็ห้ามหยุดอันสุดท้าย นี่นะครับ โอเค แล้วกด Ctrl Shift N นะครับ N Home นะครับ เขาจะไม่พูดนะครับ แต่ตอนนี้เราได้มาโฟกัสตรง Ctrl Shift N N นะครับ ทีนี้ก็กดขออภัยนะครับ กด Alternate P นะครับ
Auto
มาหาเฟดนะครับ
บิแช X เมนูเฟสกราฟิก G
ลูกศรขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็ Enter ครับ
กราฟิก
แล้วก็ในนี้ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือก ลอง Alternate P ฟังดูนะครับ
Sound Forge Pro 4.0 จะรับเธอคนตัว
ผมก็จะเอาอันนี้แล้วก็ Enter เลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ
Sound Forge Pro 4.1
ลองฟังดูเต็มๆครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมจะทำเฟดเหมือนกัน โอเค Control Shift Home ครับ
Auto Print บิแช D C X เมนูเฟสกราฟิก G กราฟ C มิน C C มินิ3 C มินิ C มินิ C Sound Forge Pro 4.0 จะรักเธอคน
ต้องการอันไหน อันไหนมันโอเคแล้ว Enter ครับเรามาฟังเต็มๆเลยดีกว่า
Sound Forge Pro 4.0
ฟังนะครับ
1
เนี่ย ทุกคนฟังนะฮะ สมมติว่าทำผิด เนี่ย เอ๊ะ เราทำผิดแล้วเราจะทำไงให้มันกลับมาเหมือนเดิม กด Ctrl Z นะครับ undo
Undo
ลองฟังดู ถ้าเป็นอย่างนี้ เนี่ย Control Home ใหม่นะครับ
1
เอาใหม่ ผมจะทำใหม่ Control Shift Home ครับ
Auto Trim
Alternate P หา fade นะครับ
D D X เมนูเฟกราฟิก G
Enter นะครับ
กราฟิกเฟจะรักเธอคนเดียวแบ็ค ซีมิน ซาวฟ็อก ซาว1
โอเคต้องการอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับ แล้วก็ฟังดูเต็มๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพิชัยรีวิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป วิธีการใช้ Sound Forge การ mix การตัด การต่อนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังได้เลยนะครับ โอเคครับ สวยครับ ทุกคนก็ลองมาทำตามที่ผมพาทำดูนะครับ
1
วิธีการเซฟก็ alternate นะครับ alternate F2 นะครับ อย่า Ctrl S นะครับ Ctrl S มันจะเซฟทับไฟล์ต้นฉบับนะครับ วิธีการเซฟผมพาทำ EP 1 แล้วนะครับ ก็ครั้งนี้ไม่มีอะไรครับ EP หน้าก็รอติดตามนะคะว่าผมจะพาทำอะไรนะครับ ก็ EP ที่ 2 นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพิชัยรีวิว Channel แล้วก็ขอขอบคุณเพลงจากช่องเมจิวันทิตาเรคคอร์ด เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ